อุปกรณ์สำหรับชาว panic ที่จะต้องมีติดตัวนะคะ เรื่องของระบบประสาท เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกหายใจเข้าออกนะอันดับแรกคือต้องมียอดอหรือยาดมนะ เอาที่สะดวกเลยนะคะ ขอให้เป็นธรรมชาติไม่เอาเคมีสังเคราะห์เนาะ แต่ส่วนตัวก็จะใช้ essential oil นะคะก็คือใช้ใส่ไปที่หัวหรือสูดดมนะ อันนี้คือกลิ่นอโรมาเนี่ยจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายลงนะ ก็คือเรื่องของ กลิ่นนะคะ ยาดมนะคะ หรือจะเป็นนี่ก็ได้ยอดฮิตอะไรก็ได้ต้องมีเลยนะสองค่ะ สำคัญนะคะ เมื่อเราอะไรนะมีภาวะเนี่ยเราจะต้องมียาหอมนะคะ ถึงแม้เราจะอายุไม่มาก แต่เราควรจะต้องกินเพราะว่าตัวนี้จะทำให้เรา cool down ลงนะ แนะนำเลยถ้าเกิดอยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นแบบเม็ด แต่ถ้าเกิดอยู่ที่บ้านก็ชงน้ำอุ่นนะคะ ตัวนี้จะทำให้ร่างกายเนี่ยมันสงบลงนะ แล้วก็ที่สำคัญคนเป็น panic เนี่ยมันจะหดเกร็งบริเวณคอบ่าไหล่เพราะฉะนั้นกดบริเวณที่ลมมันขังนะคะ ก็คือคอบ่าไหล่นะ แนะนำให้มี ครีมนวดเย็นนะคะพกติดตัวเลยนวดบริเวณที่เราเป็นที่มันแข็งนะ แล้วก็ให้นวดท้องบริเวณตรงรอบสะดือค่ะ ก็คือหมุนเป็นเข็มนาฬิกาเพื่อให้ลมมันออกก็คือทำให้มันผ่อนคลายนะ จะเป็นน้ำเขียวน้ำเหลืองอะไรก็ได้ที่เราสามารถเรียกหาได้หรือเขาเรียกว่าเอาที่ชอบนะ ก็จะเป็นอุปกรณ์อันนี้ทั้งหมดนะคะที่